วันนี้ Facebook แจ้งมาว่า นี่เป็นตัวอย่างของการคอมเมนต์ที่ดี เป็นแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคน
วันนี้ Facebook มีการแจ้งเตือนมานะคะว่ารักษาระดับความสนใจเอาไว้ได้ดีมาก คุณได้เข้าถึงผู้คนมากขึ้นโดยการมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย และนี่ก็คือตัวอย่างของที่เปิ้ลตอบคอมเมนต์แล้วทำให้มีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างแรกเปิ้ลบอกว่าขอให้เปิดสร้างรายได้ได้ในเร็ววันนะคะ เปิ้ลตอบคอมเมนต์เพื่อนนะ อันที่สองเปิ้ลตอบคอมเมนต์ที่เป็นปัญหานะคะ แล้วก็อันที่สามเปิ้ลใส่สติกเกอร์แล้วพูดว่าข้าวงามมากค่ะ แล้วก็อันที่สี่คือตรวจสอบคุณภาพของเฟซนะคะ ก็คือสังเกตว่าที่เปิ้ลตอบคอมเมนต์ที่เป็นข้อความยาวๆนั้น Facebook เขาค่อนข้างที่จะชอบที่เราคอมเมนต์ ถึงว่าถ้าเราใส่สติกเกอร์ก็ขอให้มีข้อความพิมพ์ลงไปกับสติกเกอร์ด้วยนะคะ
เคล็ดลับรักษาระดับความสนใจนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลงคลิปใน Reels Story แล้วก็วิดีโอ on Demand รวมถึงไลฟ์สดด้วยนะคะ สอง สร้างเนื้อหาที่เป็นต้นฉบับด้วยตัวเราเอง อย่าไปคัดลอกคลิปของคนอื่นมานะ ข้อที่สาม การมีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน นั่นก็คือว่าไปดูคลิปของเพื่อน แล้วก็คอมเมนต์ กดไลค์เพื่อนด้วยนะคะ และข้อสี่ ตอบกลับคอมเมนต์เพื่อนอย่างสร้างสรรค์นะคะ เช่น ขอให้เพื่อนเปิดสร้างรายได้ได้ในเร็ววันนะคะ